ครับ นี่คือ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับที่ผม นำหญ้า นะมาใส่ไว้ในโคนะครับ ขณะนี้ก็เป็นปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะนำไปใส่ในพืช ของผมนะครับ แล้วก็ได้ปุ๋ยนะใส่ เอาไปใส่มะปี๊ดครับใส่เป็นมะปี๊ดนี่ฮะ นี่ครับเป็นดินเลยครับเนี่ยฮะโอ้โห ดีมากครับ ใส่ใน รองพื้นทุเรียนก็ได้ครับ แล้วไปผสมกับดินนะครับดิน สะสมมา 3-4 เดือนฮะเป็นดินหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพอหมดแล้วก็จะทำใหม่ครับเอาใบไม้เอาอะไรมาใส่ทับถมไว้ ดินปุ๋ยเท่านั้นนะ นี่ผักขมผักขมยัง เขียวชอุ่มนะเนี่ย นี่ครับ ใส่ในมะปี๊ด ครับ ใส่มะปี๊ด ใส่โคนมะปี๊ดนะครับ นี่ขุดหลุมฝังไว้ ใส่แล้วเดี๋ยวกบครับกบดินไว้ ปี๊ดครับ อันนี้ใบอาจจะเหลืองฮะ ประมาณ2 อาทิตย์ก็ใบ อาจจะเข้มขึ้นนะครับ นี่ให้ผลผลิตแล้วครับ นี่เป็นทุเรียน ทุเรียนก็ใส่นะครับ ใส่โรยไว้ด้านบนนะ ครับก็ เป็น ปุ๋ยอินทรีย์นะครับที่เราได้ใช้ใบหญ้าใบไม้ มาใส่ทับถมกันไว้จนกลายเป็นดินนะครับแล้วก็เอามาใส่ ให้พืชนะครับของเรา ก็ประหยัดปุ๋ยได้เยอะนะครับ ครับ ผมเรือตรีวิสัยพิณธารทองครับเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลวันยาว ครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ